กราบคุณครูด้วยใจในวันนี้ ศิษย์ภักดีน้อมจิตอุทิศให้ ผู้สั่งสอนอบรมด้วยห่วงใย เป็นดั่งแสงนำใจให้ก้าวเดิน
ครูบาอาจารย์ที่ท่านประทานความรู้มาให้ อบรมจิตใจ ให้รู้ผิดชอบชั่วดี
วันที่ 12 มิถุนายน พุทธศักราช 2568 โรงเรียนวัดบางเป้ง ได้จัดพิธีวันไหว้ครู ประจำปีการศึกษา 2568 ขึ้นอย่างเรียบง่าย แต่เต็มเปี่ยมไปด้วยความหมาย นำโดย นายวีรวุฒิ เกตจำนง ผู้อำนวยการโรงเรียนวัดบางเป้ง เป็นประธานในพิธี พิธีเริ่มต้นด้วยการจุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัย เจิมหนังสือเพื่อความเป็นสิริมงคล จากนั้นเป็นช่วงของการแสดงความเคารพครูอาจารย์ ผ่านการถวายพานไหว้ครูของนักเรียนระดับชั้นอนุบาล ถึงระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 6
นักเรียนหยิบดอกไม้ให้คุณครูค่ะ หยิบดอกไม้ให้คุณครูค่ะลูก กราบลง เงยหน้าขึ้น มอบดอกไม้ให้คุณครูค่ะ เอาดอกไม้ให้คุณครู
บรรยากาศเต็มไปด้วยความอบอุ่น แสดงถึงความกตัญญูกตเวที ที่ลูกศิษย์มีต่อครูผู้ให้วิชา ในโอกาสนี้ นายวีรวุฒิ เกตจำนง ผู้อำนวยการโรงเรียนวัดบางเป้ง ได้กล่าวให้โอวาทแก่ลูกศิษย์ เน้นย้ำเรื่องความขยันหมั่นเพียร มีวินัย และรู้คุณครูผู้ประสิทธิ์ประสาทวิชาให้ นอกจากนี้ โรงเรียนยังมีพิธีมอบเกียรติบัตรในการประกวดพานไหว้ครู ประจำปีการศึกษา 2568
ครูคือผู้ชี้นำทางความคิด ให้รู้ถูกรู้ผิด คิดอ่านเขียน ให้รู้ทุกข์รู้ยาก รู้พากเพียร ให้รู้เปลี่ยนแปลงสู้ รู้สร้างงาน
อาจารย์ที่ท่านประทานความรู้มาให้ อบรมจิตใจให้รู้ผิดชอบชั่วดี ก่อนจะนอนสวดมนต์อ้อนวอนทุกที ขอกุศลบารมีส่งเสริมครูนี้ให้ร่มเย็น
งานวันไหว้ครูในปีนี้ ถือเป็นอีกวันที่ปลูกฝังคุณธรรมอันดีให้กับนักเรียน และสืบสานวัฒนธรรมอันงดงามของไทยให้คงอยู่สืบไป